รางวัลที่มอบให้กับคนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยที่มีผลงานโดดเด่นในปี 2564 ซึ่งภาพยนตร์เรื่อง โฟร์คิงส์ สะท้อนเรื่องราวชีวิตของเด็กอาชีวะยุค 90 นับเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ทำรายได้รวมไปถึง 170 ล้านบาท ขึ้นแท่นภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในปี 2564 และยังเข้าชิงรางวัลจากชมรมวิจารณ์บันเทิงมากที่สุด 12 รางวัล ใน 10 สาขาหลัก อาทิภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ซึ่งเข้าชิงรางวัลเท่ากับภาพยนตร์เรื่อง ร่างทรง ภาพยนตร์ร่วมทุนสร้างระหว่างไทยและเกาหลีใต้ นำเสนอความเชื่อเรื่องการสืบทอดทายาทร่างทรง ขณะที่ภาพยนตร์นอกกระแสสะท้อนเรื่องการเมือง 40 ปี เรื่องพญาโศกพิโยคค่ำมีรายชื่อเข้าชิง 10 รางวัลในสาขาหลัก สำหรับการประกาศผลและมอบรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ 30 จะมีขึ้นในวันพุธที่ 27 กรกฎาคมนี้